รายการต่อไปโปรดติดตามชม แหล่งข่าวเล่ามา
เครื่องดื่มตราคอมมานโด มีกรดอะมิโน ไลซีนและทอรีน ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเล่ามาอยู่กับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขและดิฉันนุ่นตะวันรุ่งนะคะ ผลการเลือกตั้งนายกอบจก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีสองจังหวัดที่ทั้งสองฝั่งกองเชียร์เนี่ยเขามั่นอกมั่นใจเลยว่าฝั่งเขาหรือฝั่งใครเนี่ยยังไงต้องชนะอยู่แล้ว อย่างเชียงใหม่เนี่ยก็กลายเป็นว่าสวก้องคุณวิชัยแซงทางคุณบุญเลิศซึ่งเป็นแชมป์เก่ามาหลายสมัยได้
อืม ครับ
ในส่วนของสงขลาค่ะ ผู้การสุชาติซึ่งเดินหน้าหาเสียงก่อนล่วงหน้าเกือบหนึ่งปีเต็ม
อืม
พลาดให้กับทางประชาธิปัตย์นะคะ ก็กลายเป็นว่าฝั่งประชาธิปัตย์เนี่ยก็ได้รับชัยชนะไปได้เลย
คือประชาธิปัตย์ก็ต้องบอกว่ารักษาแชมป์ได้นะครับเพราะว่าตำแหน่งนายกอบจของสงขลาเนี่ย
ก็เป็นประชาธิปัตย์ตลอดใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมาใช่ครับ อย่างคุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยนะครับ
อ่ารัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ในภาพนี่อ่าใส่เสื้อสีขาวในภาพนี่นะครับก็เป็นอดีตนายกอบจเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นที่จับตามองกันมากนะครับผมลงไปพื้นที่นะครับไปคุยกับกองเชียร์สองฝั่งเนี่ยมั่นใจกันทั้งสองฝั่ง
อืม
เพราะว่าในส่วนของทางผู้การสุชาติเนี่ยนะครับก็หาเสียงมายาวนาน แล้วก็มั่นใจเช่นกันเหตุผลที่มั่นใจก็เพราะว่าในการเลือกตั้ง ในเลือกตั้งสสนะครับเมื่อปี ที่แล้วเนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่ในสงขลานี่ทางพลังประชารัฐนี่ได้สี่ที่นั่ง
ค่ะ
จากแปดที่นั่งครับประชาธิปัตย์ได้สามที่นั่ง
อืม
แล้วก็อีกที่นึงก็เป็นของภูมิใจไทยนะครับซึ่งดูจากตรงเนี้ยก็เห็นว่าทางพลังประชารัฐเนี่ยน่าจะเป็นต่อแต่ว่าเที่ยวนี้ผู้การชาตินี่ไม่ได้ลงในนามพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าก็เป็นที่รับรู้กันครับเพราะว่าท่านเป็นอดีตประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคในภาคใต้
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของพรรคในภาคใต้ แต่ว่าจุดหนึ่งที่ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้แพ้เนี่ยนะครับ
อืม
สาเหตุหนึ่งก็อาจจะมาจากทางการเมืองก็คือการทำงานทางการเมืองที่ประชาธิปัตย์เนี่ย มีในพื้นที่เนี่ยมีรัฐมนตรีถึงสองคน
อ๋อเออๆคุณจุรินทร์
มีคุณ จุรินทร์ไม่ใช่มีในพื้นที่ก็มีคุณนิพนธ์บุญญามณี
อ่าค่ะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
กับคุณถาวร
อ๋อขออภัยเป็นคุณถาวรเหรออ๋อคุณจุรินทร์เป็นจังหวัดตรัง
ใช่ครับแต่ภาคใต้นี่นะครับมีสามคนคุณจุรินทร์อีกท่านหนึ่ง
ค่ะจังหวัดตรังเอ๊ะไม่ใช่
ในขณะที่พลังประชารัฐเนี่ยคุณจุรินทร์พังงา
ค่ะขออภัย
พลังประชารัฐเนี่ยนะครับมีสิบสามคนแต่ไม่มีรัฐมนตรีเลย
อ๋อ
แล้วตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นจุดอ่อนแล้วก็ที่ทำให้
อืมๆ
ในส่วนของประชาธิปัตย์ในสงขลาเนี่ย
ค่ะ
กลับพลิกสถานการณ์ขึ้นมานะครับซึ่งเขาก็เป็นแชมป์เก่าอยู่นะครับแล้วก็คะแนนที่ออกมาเนี่ยครับ สองแสนหกหมื่นสองพัน กับ สองแสนสามหมื่นหกพัน
ค่ะ
ผู้การชาตินี่แพ้ไป สองหมื่นห้าพัน ก็ถือว่าเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ปัจจัยก็คือสองพรรคนี่ก็เป็นสองพรรคร่วมรัฐบาลนะครับที่ทำงานกันมาด้วยดีไม่ได้มีข้อขัดแย้งแต่ว่าสนามเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับก็ต้องสู้กันก็เต็มเหนียวครับ
ค่ะ
ในส่วนของพลังประชารัฐเนี่ย ผู้การชาตินี่ก็ ลงพื้นที่มายาวนาน ผมก็ยังให้คะแนนว่าน่าจะน่าจะเบียดได้
อ๋อ น่าจะมาเนาะอืม
โค้งสุดท้ายนี่นะครับโอ้โหปรากฏว่าเบียดไม่ได้ครับที่ผู้การชาติชนะเนี่ยนะครับก็มีในห้าอำเภอมีหาดใหญ่นี่ชนะหมื่นกว่า
ค่ะ อืม
มีชนะที่สะบ้าย้อยสิงหานครละโนดคลองหอยโข่งนะครับนอกนั้นนะครับมีทั้งหมดสิบหกอำเภอชนะห้าอำเภอที่เหลืออีกสิบอีกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็เป็นในส่วนของประชาธิปัตย์อันนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับของการเมืองในจังหวัดสงขลาแล้วก็ผู้การชาติแพ้เที่ยวนี้ก็ถือว่าเสียหายครับเพราะว่าเป็น
อื ม ค่ะ โอ้เสียหายเนาะ
เป็นแกนนำเป็นแกนนำเลยแล้วก็เหตุผลเนี่ยอันนึงเลยชัดเจนเลยครับก็ลองคิดดูครับสงขลานี่มีรัฐมนตรีสองคนจากประชาธิปัตย์
โอ้ นั่นน่ะสิ
ในขณะที่ผู้การชาตินี่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีสสในพรรคก็ไม่ได้เป็นเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเป็นสาเหตุสำคัญเลยครับที่ทำให้แพ้ไป
อืม
สองหมื่น กว่าคะแนนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับผู้สมัครของประชาธิปัตย์คุณไพเจนี่เป็นอดีต
อาขึ้นรถแห่เลย
อดีตรองอธิบดีกรมชลประทาน
ค่ะ ก็ขอบคุณประชาชนที่ไว้วางใจแล้วก็มอบเสียงให้ แต่ต้องบอกว่าผู้การสุชาตินี่คือออกตัวตั้งแต่แรกเลยว่าจะลงสนามเลือกตั้งท้องถิ่นไงนะคะอ่ะก็ผลการเลือกตั้งก็ออกมาแล้ว
อืม
เราไปดูเรื่องของโควิด สิบเก้า กันหน่อยคุณผู้ชมไม่คิดว่าวันนี้ประเทศไทยจะมาถึงจุดนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการระบาดระลอกใหม่จากพื้นที่สมุทรสาครศุกร์ที่แล้วรายงานเรื่องของเจ้าของแพปลาในตลาดกุ้งสมุทรสาครที่มหาชัยนะคะก็ทำเอาเกิดการระบาดใหญ่เลยนะคะแล้วก็ในหมู่ของแรงงานต่างด้าวเนี่ยพี่เป๊ปซี่ที่ตรวจเจอนะคะเดี๋ยวห้าร้อยกว่าเดี๋ยวอีกสามร้อยกว่าเนี่ยตอนนี้ก็คือแปดร้อยกว่ารายแล้วในสมุทรสาครเนี่ยนะคะเบื้องต้นเองทางรายงานตัวเลขสถานการณ์ประจำวันก็วันนี้แรงงานต่างด้าวเพิ่มมาอีกสามร้อยหกสิบเดี๋ยวรอผลตรวจอีกกว่า
ครับ อืม ครับ อืม
สองพันหกร้อย รายค่ะ
เพราะว่าถ้าเราดูตัวเลขแปดร้อยกว่ารายเนี่ยนะครับที่มาตรวจเจอเนี่ยนุ่น
อืม
มันแสดงว่าสองอาทิตย์ก่อนหน้านี้ต้องติดเชื้อไง
ใช่
ใช่ไหมมันต้องก่อนหน้านี้สองสัปดาห์
แล้วก็มันค่อยออกอาการใช่ไหม
ใช่แล้วก็เพิ่งมาเจอเนี่ยครับเมื่อวานนี้กับวันนี้เนี่ยครับ
อืม
แล้วลองคิดดูครับตลอดช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการติดเชื้อเนี่ยนะครับมันมีการแพร่กระจายไปมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
แล้วปัญหาหนึ่งนะครับในสมุทรสาครเนี่ยจากที่เราก็ติดตามสถานการณ์ในเรื่องของโควิดในประเทศเพื่อนบ้านมานะครับ
อืม
ผมก็มองย้อนกลับไปถึงสถานการณ์ในสิงคโปร์กับมาเลเซียตอนนี้
ค่ะ
เพราะสิงคโปร์เนี่ยครับสถานการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็คือ เรื่องของที่พักอาศัยของแรงงานต่างด้าวเพราะว่าสิงคโปร์
ค่ะ
ช่วงตลอดช่วงที่ผ่านมานี่ครับที่ตัวเลขขยับไปหลักพันไปหลายร้อยเนี่ยครับปัจจุบันนี้ลงมายี่สิบเลขสองหลักเนี่ยนะครับ
อืม
ปัญหาของสิงคโปร์ก็คือแรงงานต่างด้าวของสิงคโปร์เนี่ยครับจากอินเดียกับบังคลาเทศเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องที่พักเนี่ยนะครับขาดสุขาอนามัยอยู่กันแออัดยัดเยียด
อืม
จนนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์เนี่ยนะครับต้องออกมาขอโทษ
ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจแรงงานต่างด้าวนะครับขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ แก้ปัญหาในเรื่องของแรงงานนะครับถือว่าเป็นกระดูกสันหลังสำคัญเลยแล้วก็เป็นคำชื่นชมที่มีต่อแรงงานต่างด้าวรวมถึงการออกกฎหมายกฎระเบียบนะครับปรับนายจ้างที่ไม่ดูแลแรงงานต่างด้าว
อา
ในเรื่องของที่พักอาศัยที่อยู่แออัดยัดเยียดนะครับขาดสุขาอนามัยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมีการปรับปรุงไปในทางที่ดีมากขึ้น
ค่ะ
แล้วประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สิงคโปร์ได้รับคำชื่นชมมากกลับมาดูที่ประเทศไทยนะครับที่สมุทรสาครเนี่ยสาเหตุสำคัญเลยส่วนหนึ่งก็น่าจะต้องมาจากที่พักของแรงงานต่างด้าว
เออ อืม
ในพื้นที่นะครับตรงนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังจับตาดูต่อครับว่ามาถึงจุดนี้ได้ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตรวจพบไม่เจอ
ค่ะ อืม
แล้วก็สาเหตุมาจากแรงงานต่างด้าวที่อาจจะเข้ามาจากในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยครับ
ค่ะ จากพูดถึงสิงคโปร์แล้วก็ไปนึกถึง pattern ของอู่ฮั่นเหมือนกันนะพี่เอ็มซี่ คือพอเป็นตลาดค้าส่งเนี่ย มันเป็นจุดกระจายสินค้าไง
ครับ
เชื้อมันก็อาจจะเกิดการระบาดจากการพบปะของผู้คนในตลาดด้วยเนี่ยนะคะ เราดูสถานการณ์ทั่วโลกกันสักนิดนึงนะคะ ติดเชื้อรายวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก รายนะคะ แล้วก็ดูตัวเลขอินเดียหน่อยนะคะ ติดเชื้อรายวันยังคงต่ำ สามหมื่น อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า รายนะคะ แล้วก็เสียชีวิตทั่วโลกรายวันค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด รายค่ะ
ในส่วนของสถานการณ์ในภูมิภาคนะครับอินโดนีเซียวันนี้ก็เฉียด เจ็ดพัน นะครับติดเชื้อวันนี้ สะสม หกแสนเจ็ดหมื่น เสียชีวิตวันนี้สองร้อยนะครับ
ค่ะ
สะสมเสียชีวิต สองหมื่น ครับฟิลิปปินส์ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับสะสมติดเชื้อ สี่แสนหกหมื่น เสียชีวิต สิบ สะสมเสียชีวิต แปดพันเก้าร้อย นะครับเมียนมาครับวันนี้ลงมาสามหลักแต่ก็ยังถือว่าก็ยังสูงนะครับอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
แล้วสถานการณ์ในเมียนมานั้นก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังตลอดนะครับว่ามาจากกรณีเดียววันที่ สิบหก สิงหา
หนึ่งคนเท่านั้นเนาะอืม
ที่ยักษ์ไข่หนึ่งคนนะครับแล้วก็ระบาดมาจนถึงวันนี้เนี่ยสถานการณ์ในเมียนมาต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ เอาไม่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระบบการดูแลผู้ป่วยเนี่ยของเมียนมาก็เริ่มมีปัญหามากขึ้นแล้วก็ทำให้แรงงานส่วนหนึ่ง ก็พยายามที่จะหลบหนีเข้ามาในไทยมาทำงานนะครับจากเมียนมาไปดูมาเลเซียนะครับ มาเลเซียวันนี้ดีดไปที่ สองพันสิบแปด ครับ
อืม
ก็ถ้าดูจากตัวกราฟิกนี่ก็ถือว่าเป็นอันดับสามนะครับก่อนหน้านี้วันที่สิบขึ้นไปสูงสุดนะครับ สองพันสองร้อย
ค่ะ
แล้วก็วันนี้อยู่ที่ สองพันสิบแปด สถานการณ์ในมาเลเซียครับที่ติดเชื้อ รายวันทุกวันขณะนี้เนี่ยครับ กว่าเกินกึ่งหนึ่งครับก็เป็นแรงงานต่างด้าว
อืม
แล้วตรงนี้ก็ส่งผลนะครับเพราะว่าแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในมาเลเซียขณะนี้ส่วนหนึ่งก็เริ่ม ถูกกดดันนะครับให้ออกจากมาเลเซียเนี่ยแล้วจำนวนในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันร่วมหนึ่งร้อยคนนะครับที่ถูกผลักดันออกจากมาเลเซียชายแดนมาที่ชายแดนของไทยนะครับที่โกลกที่เบตงขอโทษครับที่ที่สตูลนะครับแล้วก็ที่สงขลา
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเบรกสามนะครับจะไปวิเคราะห์เรื่องนี้กัน นอกจากนี้ครับในสิงคโปร์ดูตัวเลขวันนี้นะครับตัวเลขติดเชื้อสิงคโปร์วันนี้สิบนะครับติดเชื้อสะสม ห้าหมื่นแปดพัน แต่เสียชีวิตนี่สิงคโปร์นี่น้อยมากนะครับยี่สิบเก้าแล้วก็สิงคโปร์นั้น ห้าหมื่นแปดพัน นี่ต้องบอกว่า แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับที่เป็นตัวเลขของแรงงานต่างด้าวและปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ในสิงคโปร์เนี่ยถือว่า
ควบคุมได้แล้วค่ะ
ควบคุมได้ ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ไปดูสถานการณ์ในยุโรปนะครับประเทศอังกฤษครับ ยู เค ครับสหราชอาณาจักร
อืม
สถานการณ์ใน ยู เค วันนี้ต้องบอกว่าวิกฤตครับนอกจากตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับ ที่ขึ้นมาสูงสุดครับนุ่น
อืม
อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อ สิบเจ็ด ขึ้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นระลอกสามนะครับระลอกหนึ่งนี่อยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับที่เป็นข่าวใหญ่ในสหราชอาณาจักรวันนี้นะครับก็คือการที่โควิด
อืม
สิบเก้า นี่กลายพันธุ์ครับ กลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วประเด็นนี้ครับทำให้เกิดความตื่นตระหนกมากนะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขครับ ในส่วนของรัฐมนตรีสาธารณสุขของทางอังกฤษนะครับแมตต์แฮนค็อกเนี่ยก็ออกมาแสดงความวิตกในเรื่องนี้แล้วบอกว่าการที่โควิด
อืม
สิบเก้า กลายพันธุ์เนี่ยนะครับมัน out of control แล้ว
ค่ะ
ก็คือไม่สามารถควบคุมได้เลย
อา
ตรงนี้นะครับก็มีข้อสังเกตครับว่าติดได้เร็วขึ้นแต่ว่าเรื่องของความรุนแรงนั้นยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเชื้อที่กลายพันธุ์นั้นจะมีผลกระทบที่รุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นสิ่งผลที่ตามมาก็คือประเทศในยุโรป กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่เนเธอร์แลนด์อิตาลีออสเตรีย เยอรมนีบูลแกเรียฝรั่งเศสสวีเดนไอร์แลนด์เนี่ยครับก็ประกาศไม่ให้เที่ยวบินของอังกฤษเนี่ยครับไปลงที่ประเทศของตัวเอง
ขนาดนั้นเลย เพราะว่ามีรายงานบอกว่าเชื้อใหม่เนี่ยติดกันรวดเร็วขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็กลายพันธุ์เร็วมากๆทำให้หมอบางท่านเนี่ยถึงขนาดบอกเลยว่าฉีดวัคซีนไปก็เท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้ววันนี้สถานการณ์ใน อี ยู นะครับมีการเรียกประชุมฉุกเฉินครับเพื่อที่จะหารือมาตรการร่วมกันเพราะปัจจุบันนี้อังกฤษไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ อี ยู แล้วเพราะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นกับประเทศอื่นๆได้นะครับและที่มีการกลายพันธุ์นั้นทางผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ก็บอกว่าก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอังกฤษนั้นก็ต้องติดตามดูครับว่านอกจากติดเชื้อเร็วขึ้นแล้วเนี่ยความรุนแรงจะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่นะครับ
อืม อืม แล้วไหนจะประเด็น
อันนี้ก็คือสถานการณ์ในอังกฤษครับ
ใช่ค่ะ ที่คนแบบแห่กันขึ้นรถไฟก่อนที่จะมีการล็อกดาวน์อีกเนี่ยนะคะ เราดูสรุปสถานการณ์ทั่วโลกกันหน่อยค่ะ ติดเชื้อสะสมทั่วโลก เจ็ดสิบเจ็ดล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ด รายนะคะ เสียชีวิตสะสม หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าร้อยหกสิบเอ็ด รายค่ะ ติดเชื้อรายวันสูงสุดยังเป็นสหรัฐนะคะ ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งแส นแปดหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสาม รายค่ะ แล้วก็อันดับสองเนี่ยคือสหราชอาณาจักรนะคะ ดีดขึ้นมาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด รายค่ะ อันดับสาม รัสเซีย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด รายนะคะ สี่ บราซิล สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ราย และ ห้า อินเดีย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า รายค่ะ เสียชีวิตรายวันอันดับหนึ่งก็สหรัฐ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ รายนะคะ อันดับสอง รัสเซีย ห้าร้อยสิบเอ็ด ราย สาม บราซิล สี่ร้อยสิบเจ็ด ราย สี่ อิตาลี และ ห้า เยอรมนี สามร้อยห้าสิบ กว่ารายค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าวิเคราะห์กันหน่อยผ่านพ้นการเลือกตั้งท้องถิ่นไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับคณะก้าวหน้าที่คาดหวังไว้ สิบ จังหวัดเป็นอย่างน้อยทำไมไม่ได้แม้แต่จังหวัดเดียววิเคราะห์กันต่อช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ครั้งแรกของมูสโฟม ผสานคุณค่าน้ำผึ้งจากฮันนี่วีที่หมีฮันนี่มูสโฟม ลบเมคอัพง่ายเวอร์ ล้างหน้านุ่ม ดูสะอาดใสในขวดเดียว
ใช้ดีเหมือนโฟมรุ่นพี่เลยนะ
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อ เอ็นกล้ามเนื้อ ทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง ไดฟิลีนใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อ ไดฟิลีน ตัวยาไดโคลฟีแนคอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ปวดท้อง ท้องเสีย คุณนึกถึงอะไรครับ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับ
ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล กลิ่นหอม รสเย็น ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
สำรวจโลกพบกับอนุสรณ์แห่งความรัก
จากตะวันออกสู่ตะวันตก ความรักที่ยิ่งใหญ่ได้คงอยู่บนอนุสรณ์ที่สวยงาม ชาวกรีกโบราณมีความคิดว่า ความรักที่ยิ่งใหญ่จะอยู่คู่กับความงดงาม พวกเขาบอกว่าถ้าคุณเห็นความงามในสิ่งของที่แทนความรักของคุณ คุณจะเรียนรู้ที่จะเห็นความงดงามในตัวมันเอง
จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สามทุ่ม สำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ นิวสิบแปด
เมื่อวานนี้นับคะแนนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผลการเลือกตั้งนายกอบจทั่วประเทศไทย ซึ่งคณะก้าวหน้าเอง คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยคาดการไว้เลยว่าอย่างน้อยๆตั้งเป้าไว้ที่ สิบ ที่นั่งใน
อืม
หลายจังหวัดเนี่ยนะคะที่มีการส่งผู้สมัครไป แต่ปรากฏว่าการชนะแบบแลนสไลด์ที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านั้นเนี่ยกลับไม่เป็นผลพลาดไปโดยไม่ได้แม้แต่เก้าอี้เดียวนะคะ
ครับ ก็ถ้าดูก็ไม่แปลกใจนะนุ่นเพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปตอนที่เลือกตั้งซ่อมนครปฐมจำได้ไหม
อืม ค่ะจำได้
ครั้งนั้นเนี่ยนะครับทางนี้ก็บอกว่ามันจะเป็นโดมิโนใช่ไหมบอกว่าเป็นทฤษฎีโดมิโนแล้วก็เป็น
อ่า
พรรคก้าวหน้าเนี่ยขณะนั้นเป็นอนาคตใหม่ใช่ไหมครับที่ว่าจะพลิกมาชนะเลือกตั้งซ่อม
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเป็นจุดพลิกเปลี่ยนของสถานการณ์ แสดงถึงความไม่พอใจต่อรัฐบาลเผด็จการของพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นก็โอ้โหไปกัน ในขณะเดียวกันครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ ทั้งปิยบุตรทั้งธนาธรเนี่ย
อืม
ไปหาเสียงแต่ละพื้นที่เนี่ยครับแนวนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็มั่นใจมากไปหาเสียงที่นนทบุรีนะครับไปสมุทรสาครไปแพร่ทุกพื้นที่ครับมั่นใจเพราะว่าเหมือนกับเสียงตอบรับมา
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คงมาจากในกระแสในโซเชียลด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่สิบจังหวัดที่ประกาศอย่างมั่นใจว่าจะชนะเนี่ยนะครับไปไล่ดูนะครับมีอะไรบ้างมีสกลนครมีฉะเชิงเทรามีนนทบุรีมีนครปฐมมีแพร่มีตากมุกดาหารยโสธรกำแพงเพชร แล้วก็ ในพื้นที่ที่ว่าเนี่ยนะครับคะแนนมันจะต้องสูสีนะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าในหลายจังหวัดครับทิ้งกันแบบโอ้โหหายห่วงเลยครับ
อืม
อย่างเช่นที่นนทบุรีนะครับ แพ้กันเนี่ยนะครับ สี่หมื่น คณะก้าวหน้าเนี่ยครับแพ้
โอ้
ฉะเชิงเทรานี่แพ้ หกหมื่นสี่พัน ครับ
ค่ะ
กำแพงเพชรนี่ยิ่งหายห่วงครับแพ้กัน หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน
ขนาดนั้นเลย
ทิ้งกันแบบโอ้โหซึ่งซึ่งไม่ได้ไม่ได้ใกล้เคียงเลย
ไม่ไม่สูสีเลยอะ อืม
แล้วสิ่งที่คุณธนาธรพูดใช้คำว่าแลนสไลด์เนี่ยนะครับโอ้โหแลนสไลด์เนี่ยมันต้องเป็นแผ่นดินไหวอะแผ่นดินถล่มทลายมันต้องชนะแบบกระจุยกระจายแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
ทั้งสิบจังหวัดที่บอกมาเนี่ยนะครับไม่มีที่ไหนเลยที่สูสีใกล้เคียงแต่ว่า
อืม
กระแสที่เกิดขึ้นจากการที่คุณธนาธรลงพื้นพื้นที่เนี่ยครับก็มีความมั่นใจตรงนั้น
ค่ะ
วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ถามว่าที่ปราชัยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการที่ไปหาเสียงพูดคุยแล้วก็ในส่วนของทั้งคุณธนาธรคุณปิยบุตรเนี่ย
อืม
มีการเคลื่อนไหวในลักษณะของการจาบจ้วงสถาบันใช่หรือไม่เนี่ย
ค่ะ
คุณธนาธรนี่ก็เหมือนกับยอมรับนะ
อืม
ว่าประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งเราก็จะพบนะครับตอนที่ไปหาเสียงเนี่ย
เอ่อ มันจะมีคนเปิดเพลงไล่อย่างเงี้ยนะคะ
ก็ในหลายพื้นที่ใช่ก็มีคนออกมาเพราะว่าทั้งธนาธรทั้งปิยบุตรเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวในเรื่องของยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองชัดเจนนะครับ
อืม
ประเด็นหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของการหมิ่นประมาทต่อองค์พระมหากษัตริย์นะครับยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็เป็นทิศทางเดินของกลุ่มพวกนี้ที่จะนำไปสู่การล้มสถาบันที่มีการวิเคราะห์กันกลับมาดูสถานการณ์ที่แพร่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่ทำให้ทาง คณะก้าวหน้ามั่นใจเนี่ยก็คงอาจจะเป็นภาพลวงตาที่ได้เห็นจากการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนมีนาคม
ค่ะ
ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
ห้าร้อยหกสิบสองค่ะ
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยนะครับทำให้พรรค อนาคตใหม่ตอนนั้นเนี่ยได้สสเขตสามสิบแล้วก็บัญชีรายชื่ออีกห้าสิบ
อืม
แต่ว่าเหตุผลสำคัญนะครับที่ชนะมามากมายขนาดนั้นเนี่ยเพราะไทยรักษาชาติเนี่ยถูกยุบ
อื ม
ประเด็นนี้ครับเป็นประเด็นใหญ่ที่ผมเคยวิเคราะห์มาก่อนแล้วนะครับแล้วการเลือกตั้งอบจเมื่อวานนี้เนี่ยผมว่าสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าภาพลวงตาที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากกรณีของการยุบพรรค ไทยรักษาชาติตอนนั้นซึ่งทำให้สสของพรรคเนี่ยนะครับไม่สามารถลงได้เลยหนึ่งในนั้นนะครับก็คือจังหวัดแพร่
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่แพร่เนี่ยนะครับซึ่งอดีตสสสองคนของพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ไปลงในส่วนของไทยรักษาชาติก็จะมีคุณหมอทศพรเสรีรักษ์นะคะ มีคุณวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุล แล้วอย่างที่รู้กันว่าเพื่อไทยกับไทยรักษาชาติเนี่ยเขาคือดูดูก็รู้แล้วว่าหลบให้กันน่ะ
ครับ
คือเขตไหนที่ไทยรักษาชาติลงเนี่ยเพื่อไทยไม่ส่งนะ
ครับ
พอไทยรักษาชาติถูกยุบแปลว่าพื้นที่นั้นเนี่ยไม่มีเพื่อไทยให้เลือก ไม่มีไทยรักษาชาติให้เลือกอ่ะ แล้วจะเลือกใคร
ใช่ครับเพราะว่านี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเลือกตั้งหลังไทยรักษาชาติเนี่ยถูกยุบนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้อนาคตใหม่นะครับได้รับการเลือกตั้งบัญชีไอ้เขตเลือกตั้งเนี่ยครับมาเกือบสามสิบคนในนั้นก็มีภาคเหนือแล้วกทมเนี่ยนะครับที่ได้ไปเก้าที่เนี่ยครับก็เป็นพื้นที่ที่ไทยรักษาชาติเนี่ยลง
อืม อ่า
แล้วก็เพื่อไทยไม่ได้ส่งนะครับเมื่อถูกยุบไปคะแนนหายไปคะแนนส่วนหนึ่งก็มาที่อนาคตใหม่อันนี้ก็มีการวิเคราะห์ในมุมมองที่ว่าในการเลือกตั้งนายกอบจเที่ยวนี้ในหลายพื้นที่เนี่ยนะครับแบบกระจุยกระจายเลย
อืม
ผมเอากรณีของแพร่มาให้ดูนะครับแพร่นี่เป็นอีกพื้นที่หนึ่งครับที่ในส่วนของคุณธนาธรเนี่ยมั่นใจมากว่าทางแพร่นี่จะชนะแน่นอนนะครับไปดูคะแนนครับแพร่นี่ทิ้งกันหายห่วงเลยนะครับเบอร์หนึ่งครับคุณอนุวัฒน์วงศ์วรรณซึ่งเป็นบุตรชายของคุณณรงค์วงศ์วรรณ
ค่ะ
นะครับณรงค์วงศ์วรรณนี่ต้องบอกว่าเป็นนักการเมืองเบอร์ใหญ่ในภาคเหนือนะครับเคยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีปัจจุบันนี้ท่านท่านเสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่าอนุวัฒน์เนี่ยก็ทำงานการเมืองท้องถิ่นแล้วจังหวัดแพร่ก็เป็นจังหวัดที่คุณณรงค์วงศ์วรรณนี่เกิดที่นี่ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของเบอร์สามเนี่ยเป็นผู้สมัครของคณะอนาคตคณะก้าวหน้าเนี่ยนะครับได้มา
ก้าวหน้า
สี่หมื่นแปดพัน มาที่สองในขณะที่เบอร์หนึ่งเนี่ยครับคุณอนุวัฒน์เนี่ยมา หนึ่งแสนสี่หมื่น ทิ้งกันนี่ เก้าหมื่น อันนี้ก็เป็นพื้นที่หนึ่งในหลายพื้นที่นะครับที่ทำไมมาตอบคำถามครับว่าทำไมทางคณะก้าวหน้าเนี่ยถึงไม่ได้รับเลือกตั้งเลยเพราะว่ามีการประเมินสถานการณ์เนี่ยที่ผิดพลาดนะครับแล้วก็ในพื้นที่ไปคิดว่าตัวเองนั้นมีฐานเสียงหรือการยอมรับจากประชาชนในพื้นที่เนี่ยอย่างนนทบุรีเนี่ยโอ้โหแพ้กัน
อ๋อ อืม
สี่หมื่น กำแพงเพชรนี่ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของเพื่อไทยเก่านะครับแต่ว่าผู้สมัครของเพื่อไทยเนี่ยตอนหลังก็มาอยู่ในพลังประชารัฐ
อืม
แล้วเมื่อวานนี้ช่วงแรกก็บอกว่ากำแพงเพชรเนี่ย พรรคคณะก้าวหน้าชนะได้จะได้แน่ผมฟังแล้วผมก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่น่าเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดคณะก้าวหน้าชนะที่กำแพงเพชรนี่ต้องเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมาก
อืม
เพราะว่ากำแพงเพชรนั้นถือว่าเป็นที่มั่นของเพื่อไทยเก่าแล้วตอนนี้ผู้สมัครของเพื่อไทยก็มาอยู่ที่พลังประชารัฐกำแพงเพชรนี่ทิ้งกันครับ หนึ่งแส ห้าหมื่นสามพัน คะแนน
ค่ะ
และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าคณะก้าวหน้าเนี่ยนะครับไม่ได้รับการเลือกตั้งแม้แต่ที่เดียวเลยก็คือประเมินสถานการณ์ผิดพลาดนะครับรวมถึงในเรื่องของในสื่อสังคมออนไลน์เนาะกระแส Twitter อะไรทั้งหลายที่มีมาเพราะว่าทั้งคุณธนาธรทั้งคุณปิยบุตรเนี่ยมั่นใจมากว่าเที่ยวนี้แลนด์สไลด์ครับ
อืม อา เออ แล้วมัน
แลนด์สไลด์จริงๆ
ใช่ไหม คือแล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนการเลือกตั้งทั่วไปด้วยพี่เป๊ปซี่ที่แบบทุกเสียงมีความหมาย คุณได้คะแนนน้อยจังหวัดนั้นมันมารวมกันไม่ได้ไง
ใช่ครับ
เนี่ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าดูสถานการณ์ในบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียกันหน่อยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มาเลเซียล็อกดาวน์แรงงานต่างด้าวเขาอยู่ไม่ได้ ข้ามแม่น้ำโกลกมาจะมาแวะไทย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราไม่มีที่ควอรันทีนแล้วตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลมาก เดี๋ยวติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
ปวดท้อง ท้องเสีย คุณนึกถึงอะไรครับ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับ
ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล กลิ่นหอม รสเย็น ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อ เอ็นกล้ามเนื้อ ทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง ไดฟิลีนใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อ ไดฟิลีน ตัวยาไดโคลฟีแนคอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สำรวจโลกพบกับอาวุธลับสัตว์ป่า
งูไทปันพ้นทะเลหรือ Fierce Snake มีพิษแรงที่ฆ่าหนู สองแสนห้าหมื่น ตัวได้ในครั้งเดียว มันคือนักล่าพิษร้ายแรงที่สุดในโลก แต่เหยื่อของมันนั้นทั้งหายากและหลบเก่ง
จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองทุ่มสิบนาที สำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ นิว สิบแปด
เพราะทุกคนเท่าเทียมกัน เราเพิ่มล่ามภาษามือให้กับสารคดีสนุกสนาน การผจญภัยครั้งใหม่ของคุณกับ Doczilla จาก Next Step ที่ นิว สิบแปด
คุณผู้ชมคะตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเราพบปัญหาก็คือมีแรงงานต่างด้าวทั้งลาวกัมพูชาแล้วก็เมียนมาที่ทำงานอยู่ในมาเลเซียเนี่ยพอมาเลเซียล็อกดาวน์เขาไม่มีงานทำเขาก็ข้ามแม่น้ำโกลกมาเพื่อจะมาเข้าไทยแล้วผ่านไปยังชายแดนแล้วจะกลับประเทศเขา
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยมันปัญหาที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลไทยไม่มีงบประมาณสำหรับการควอรันทีนของแรงงานต่างด้าว
ครับ
เพราะเรามีสำหรับคนไทยเท่านั้นทีนี้พอแรงงานต่างด้าวเข้ามาเนี่ยดำเนินคดีก็ส่งไปฝากขังในพื้นที่ของตำรวจ
ครับ โอ้ ตอนนี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เป็นสถานการณ์ที่เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่น่ากังวลวิตกกังวลอย่างยิ่งครับ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ลงไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่นะครับทางแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ก็เรียกผู้ว่าเรียกตำรวจอะไรเนี่ยครับหารือกันเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือแรงงานที่ต่างด้าวที่มาเนี่ยนะครับพอเข้ามาเนี่ยตำรวจก็ควบคุมตัวแล้วตามระเบียบการเข้าตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะครับเมื่อเข้าเมืองผิดกฎหมายทางตมเนี่ยนะครับตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็จะไปควบคุมตัวนำไปควบคุมตัวปัจจุบันนี้ก็ควบคุมตัวอยู่ที่
อืม ค่ะ
สถานีตำรวจนะครับในพื้นที่ชายแดนเนี่ยนะครับก็มีตากใบมีโกลกแล้วก็มีแว้งนะครับ
ค่ะ
ร่วมเกือบร้อยคน
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าไม่ได้มีการเตรียมการในเรื่องของควอรันทีนของแรงงานต่างด้าวเพราะไม่ได้เคยมีการคาดคิดครับว่าจะมีแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะครับหลบหนีเข้ามา
อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นการเข้ามาโดยการผลักดันของทางมาเลเซียเพราะในมาเลเซียอย่างที่ผมรายงานนะครับตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแรงงานต่างด้าวในมาเลเซียเนี่ยติดเชื้อโควิดเนี่ยเยอะ
ค่ะ อืม
แล้วมาเลเซียเองก็ถ้าผลักดันออกได้เนี่ยนะครับก็ผลักดันออกแล้วกรณีในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยนะครับก็เหมือนกับมันมีขบวนการที่หาประโยชน์กับแรงงานต่างด้าวพวกนี้นะครับขนจาก เค แอล มาจากเมืองชายแดนมาแล้วมา
อืม
มาดันเข้าฝั่งไทยเนี่ยนะครับที่แม่น้ำโกลก
ค่ะ
พอสามารถก็ ช่วงไม่กว้างนะครับไปที่ทางในส่วนของสตูลด้วยเมื่อวานนี้มีการหารือกันทางผู้ว่าก็ยอมรับนะครับว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งแม่ทัพก็บอกว่าเนี่ยหารือกันเสร็จก็เตรียม
อืม
แจ้งไปทางส่วนกลาง
ค่ะ
แล้วก็จะต้อง ให้ทางสบคเนี่ยนะครับเตรียมงบในส่วนนี้มาปัจจุบันนี้เจอแรงงานต่างด้าวนี่นะครับก็มีการตรวจหาเชื้อแต่ไม่มีการควอรันทีนสิบสี่วันอย่างที่ทำกับ
อื ม คนทั่วไปถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยมันต้องกักอะนะคะ
คนไทยที่เดินทางกลับมาครับ ใช่ครับเดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ทัพนะครับท่านท่านแสดงความเห็นในเรื่องนี้นะครับหลังจากการประชุมกัน
เราจะพบว่า มีการ ลักลอบเข้ามาในเขตทางตากใบทางสุไหงโกลกเพิ่มมากขึ้นนะครับในห่วงเดือนที่ผ่านมาเราก็จับกุมได้จำนวนเจ็ดสิบเก้ารายด้วยกันนะครับเป็นทั้งสัญชาติกัมพูชาลาวเวียดนามนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราเอง ต้องปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมนะครับก็ ดูแลเรื่องของ ถ้าเป็นเด็กเราก็เราเราเราจะดูแลกันเป็นพิเศษนะครับแต่ว่า ส่วนทั่วไปแล้วเราดำเนินตามกระบวนการโดยเฉพาะที่ ภาวะที่ไม่ปกติเช่นนี้เนี่ยเรา ต้องดูในเรื่องของ การควอรันทีน การกักกันตัวคนเหล่านั้น จำนวนสิบสี่วันนะครับตามที่สบคได้กำหนด นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องหาทางออกว่า ใครจะเป็นผู้ดำเนินการนะครับที่จะต้อง ให้เขาเหล่านั้นเนี่ย อยู่อย่าง มีความปลอดภัยจากการติดเชื้อไวรัสนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการ state การควอรันทีนการกักตัวของแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาที่เราจับกุมได้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งวันนี้ผมได้มาหารือกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งหน่วยป้องกันชายแดนนะครับ ทั้งชกนราธิวาส ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสท่านผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดนราธิวาสแล้วก็ ตมนะครับตรวจคนเข้าเมืองเพื่อที่จะหามาตรการ ให้รัดกุมยิ่งขึ้นนะครับในการควอรันทีนซึ่งถ้าหากว่า ในอนาคตมี แรงงานต่างด้าวเหล่านี้หลบหนีเข้ามาในพื้นที่เราเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมการ
เราก็ได้มีการประชุมกันอยู่เป็นระยะนะครับแล้วก็นำปัญหาที่ ติดขัดจากการปฏิบัติระหว่างการบริการหลายหลายเรื่องเข้าเข้าสู่คณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อที่จะนำเสนอให้คณะกรรมการในระดับส่วนกลางได้รับทราบซึ่งปัญหานี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งซึ่งเรากำลังคิดว่าจะต้องนำเสนอในส่วนกลางคือเรื่องของการควอรันทีนคนต่างด้าวซึ่งเมื่อสักครู่เราก็ได้ข้อยุติไปแล้วครับก็คงจะเข้าที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดต่อไปครับ
ในเรื่องสถานที่ควอรันทีนนะครับ
ใช่ครับนี่ก็เราจะคุยกันเรื่องนี้ครับแล้วก็เราได้มีการเตรียมการไว้แล้วครับจังหวัดก็พร้อมที่จะหาสถานที่ให้ครับในกรณีที่มีการทะลักเข้ามาเป็นหลักร้อยหรือหลักมากกว่าร้อยนะครับเราก็จะ
แต่ลองดูนะคะว่ารูปแบบในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้จะเป็นอย่างไรต่อวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ